เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่าศิลปินสุดติสท์อย่าง Joji ที่มีเพลงฮิตติดหูอย่าง Glimpse of Us Slow Dancing in the Dark หรือว่า Sanctuary เนี่ย ช่วงนี้เขาหายไปไหน เรามาหาคำตอบไปพร้อมกันครับ ย้อนกลับไปในช่วงปลายปี 2022 Joji ได้ปล่อยอัลบั้มล่าสุดในชื่อ Smithereens หลังจากนั้นในปลายปี 2022 จนถึงช่วงกลางปี 2023 Joji ก็ยังไม่ได้หายไปไหนในทันที เขามีตารางทัวร์คอนเสิร์ตในชื่อ Smithereens Tour โดยเน้นทัวร์ที่อเมริกาเหนือเป็นหลัก และมีบางส่วนของเอเชีย รวมไปถึงประเทศไทยด้วย ส่วนในกลางปี 2023 จนถึงปลายปี เขาก็ยังออกทัวร์ต่อเนื่องในชื่อ Pandemonium Tour เป็นทัวร์ที่ตามมาในภายหลัง ขยายขอบเขตไปทั่วโลกมากขึ้น ทั้งอเมริกาเหนือ โอเชียเนีย เอเชีย รวมถึงมาแสดงในงาน Valley Festival ของไทยอีกด้วย แต่ในปี 2024 ที่ผ่านมา Joji ค่อนข้างเงียบหายไปจากโซเชียลมีเดีย และไม่มีผลงานเพลงใหม่ออกมาให้เราได้ฟังกันเลย ทำให้แฟนๆอดห่วงไม่ได้ว่าเขายังโอเคอยู่ไหม เพราะจริงๆ แล้ว Joji เคยพูดถึงปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับความเครียดตั้งแต่สมัยทำช่อง YouTube ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาต้องเลิกทำคอนเทนต์ในตอนนั้น และหันมาทำเพลงอย่างจริงจังภายใต้ชื่อ Joji เพื่อเลี่ยงความกดดัน และรักษาสุขภาพจิตของตัวเอง และเมื่อไม่นานมานี้ในไลฟ์สดบน Instagram ของ Rich Brian ก็มีแฟนเพลงคอมเมนต์ถามว่า Joji หายไปไหน งั้นเรามาฟังคำตอบจากปาก Rich Brian กันนะครับ
Yo, why y'all asking me where Joji is? I don't know where he is, man. I don't know where he is. He's living his life. Let the man live his life, bro.
สรุปแล้วการที่ Joji เลือกจะหายไปแบบเงียบๆ คงไม่ได้แปลว่าเขาเลิกทำเพลงไปแล้ว เขาแค่อาจจะใช้เวลาส่วนตัวในการพักผ่อน เพราะ Joji ก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวสูงมาก และเพลงแต่ละเพลงของเขาเนี่ยก็ใช้พลังงานสูงมากในการทำ เพราะงั้นแม้เราจะไม่ได้เห็นเขาบ่อยเหมือนเมื่อก่อน แต่เชื่อได้เลยว่าถ้า Joji กลับมา เพลงของเขาจะต้องสุดยอดเหมือนเดิมแน่ๆครับ มีใครคิดถึง Joji กันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ
There's a lot going on on the internet that, no pun intended, but I don't subscribe to that sort of behavior. We have all this. Why am I getting heated on the internet? You know what I mean? Oh, this is a big one.
That actually looks pretty convincing.
I think it's a marlin. Whoa!
Hold on, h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 old on.